เรื่องนี้เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้านะคะมีคนโพสต์ใน
อืม
TikTok เอาไว้
ครับ
ค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอนะคะของผู้ชายคนหนึ่งปาเครื่องดื่มที่อยู่ในรถเข็นใกล้กับจุดชำระเงินนะคะ จนระเนระนาดเปียกเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของผู้ชายคนนี้กันก่อนค่ะ
อ้าวคือจริงๆของนี่อยู่ในรถเข็นแล้วนะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
และเป็นพวกน้ำอัดลมอ่ะขวดลิตรเนี่ยเขาออกมาเทออกมาเคลี้ยงเสียหายหมดเลยแล้วถามว่ามันเกิดอะไรคือวันนี้เราลงพื้นที่ไป
ครับ
ทางห้างบอกว่าคงจะให้ข้อมูลไม่ได้ต้องขออนุญาตหัวหน้าก่อนแต่มีคนที่เห็นเหตุการณ์เขาให้หลักฐานเรามาเพิ่มเติมค่ะบอกว่า
อืม
ค่ะ
ก่อนที่จะปาขวดน้ำกลางห้างเนี่ยมีปากเสียงกันกับพนักงานน่าจะเป็นเรื่องของการคิดเงินคุณผู้ชมดูคลิปตัวใหม่ที่ผู้สื่อข่าวเราได้มานะคะแล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกจะเอายังไงนี่รอนานแล้วนะหลังจากนั้นเอามือทุบตรงเคาน์เตอร์ค่ะ
เรียกผู้จัดการมาสิผู้ช่วยก็มี จะเอายังไงจะเอายังไง จะเอายังไงผมมีธุระนะ ผมเสียเวลามานี่เสียตังค์มาจ่ายนะ รอตั้งนานแล้วเดินไปเดินไปเดินมามาหาอะไร จะเอายังไงก็เอาคุยไปคุยคุยบอกเอาถูกตกไปหมดแล้วเนี่ยอย่าหนีปัญหาสิ
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ ห้างบอกว่าคือขอมันเป็นพื้นที่ของห้างนะ แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเคยเห็นเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้เคยมาเมื่อ สี่ถึงห้า เดือนที่แล้วก่อเรื่องแบบนี้เหมือนกันเอะอะโวยวายกับพนักงานในห้าง แต่ยังไม่ถึงกับปาข้าวของเหมือนครั้งนี้
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเราตามลงพื้นที่ไปแล้วได้คุยกับผู้ชายคนนี้ด้วย ชื่อคุณต๊อป ขออนุญาตเบลอหน้าไว้ก่อนเนี่ยนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ คุณต๊อปเขาบอกว่าตัวเองเนี่ย คือตอนไปซื้อของปรากฏว่าพนักงานคิดเงินเกิน จ่ายเงินไปแล้วซื้อน้ำมานะฮะ สี่ร้อย กว่าบาท แต่เขาคิดเงินเกินก็ประมาณหลักสิบกว่าบาท ผมโมโหผมยอมรับเลย ไม่พอใจสะสมเพราะมาซื้อของที่นี่หลายรอบ แล้วก็เจอปัญหาคิดเงินเกินเป็นประจำ แล้วห้าง อันนี้เขาอ้างนะ บอกว่าไม่คืนเงินด้วย พนักงานยังเมินเฉยใส่ ผมก็มันเป็นความผิดพลาดของห้าง เพราะฉะนั้น พนักงานและห้างก็ควรจะรับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าไปซื้อของที่อื่น ผมไม่เคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อน แต่คุณผู้ชมฮะ อ้าว ลองฟังเสียงคุณต๊อบดูก่อน เดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟัง
ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งก่อนนั้นทั้งเกินเกินกว่านี้อีก เออมันไม่ใช่หนแรกเข้าใจไหมครับเออ ถ้าถ้าถ้าผมถ้าผมมีปากเสียงกับเขาเนี่ยป่านนี้ผมก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งแล้วดิ จริงไหมผมโมโหทุกครั้งผมก็ต้องผมก็ต้องขว้างของอย่างนี้ทุกครั้ง เมื่อวานที่ผมว่าเนี่ยเพราะว่าเขาเฉยไง เขาหนีเลยอ่ะเขาเดินหนีผมเลยด่าเลย ไม่คืนไหนตังอยู่ไหนอ่ะตังอยู่ไหนคือเงินตังอยู่ไหนผมรับรับรับสบาทไหมคือตรงไหน โกหกแล้วเนี่ยเนี่ยโกหกชัดๆเลยเนี่ย กล้องก็มีอยู่ดูดูดิถ่ายดูดิว่าผมมีรับตังค์หรือเปล่า แต่ที่อื่นไม่เป็นนะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นผมไปซื้อไม่เป็น แล้วก็ไม่เป็นนะ
แต่คุณผู้ชมฮะน้องฟ้านภัสผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเอาจริงๆนะพี่โจ๊กพอคุยสัมภาษณ์ไปสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคุณต๊อปเป็นคนอารมณ์แปรปรวน
ค่ะ
แล้วก็โมโหง่ายแล้วพอถามไปเจ้าตัวรู้ไหมว่ามันมีคนถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลแล้วคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมดเลยคุณต๊อปบอกรู้แล้วแล้วก็อยากตั้งคำถามถึงคนถ่ายคลิปด้วยว่าคุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยผมเนี่ยเป็นคนถูกโกงแล้วก็เอะอะโวยวายเลยนะว่าผมถูกโกงแต่คุณมาถ่ายคลิปแบบนี้ผมมาเสียหาย
อืมเราวันนี้เนี่ยเราไปเจอแม่คุณต๊อบเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมรุนแรงแต่ว่าเวลาไปห้างนี้ทีไรชอบคิดเงินเกินมีปัญหาแบบนี้หลายรอบแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่คุณต๊อบบอกนะคะเขาไม่ได้คืนก็คือพอคิดเงินเกินก็ยังไม่คืนเงินเขาอีกตัวเองยังเคยเตือนลูกว่าถ้าไปที่นี่แล้วมีปัญหาก็ไปที่อื่นแต่ลูกชายบอกบางทีมีโปรโมชั่นลดราคาก็จะไปซื้อที่เนี่ยแม่มองว่าน่าจะเป็นความรับผิดชอบของทางห้างนะคะถ้าคุณแก้ปัญหาตั้งแต่ตอนคิดเงินแล้วมีปัญหากันน่ะมันก็ไม่เกิดเรื่องยืดเยื้อแบบนี้
เออ
ที่ทำอะไรไม่ไม่ได้ดังใจเขาหรือว่า คือคนไปเอาเปรียบเขาอะ เขาจะมีเขาจะมีอาการแบบนี้ขึ้นมา อยากให้ ทางทางที่ว่า เนี่ยนะ ที่พนักงานเนี่ยคือเขาซื้อเงินเขาซื้อของเนี่ยคิดเขาเกิน ทำไมไม่มาจัดการเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้มันจบตั้งแต่ทีแรก แล้วให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง จริงๆอะแม่ก็ไม่อยากให้เขาไปซื้อหรอกแม่ก็บอกเขานะว่าในเมื่อถ้าเราไปห้างนี้แล้วอะถ้าซื้อแล้วมีปัญหาก็อย่าเข้าไปซื้อ นะก็ไปซื้อที่ห้างที่เราเคยซื้อไม่มีปัญหา แม่ก็จะบอกเขาว่านี้เขากลับมาแม่ก็บอกเขาอย่างเงี้ยนะ
แล้วคุณแม่ทิ้งท้ายแบบนี้คุณผู้ชมครับบอกว่ายอมรับนะลูกชายเป็นคนมีอารมณ์แปรปรวนเพราะ คุณต๊อบเขาป่วย
อืม
แล้วอีกมุมหนึ่งทางห้างก็ยืนยันว่าได้มีการจ่ายเงินคืนไอ้ส่วนที่คิดเกินมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่คุณต๊อบเนี่ยพยายามจะให้พนักงานก้มลงกราบเท้า
เอาเหรอ
มันก็เลยบานปลายพอพนักงานไม่ก้มลงไปกราบเท้าแกก็เลยเอะอะโวยวาย
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจบเรื่องนี้นะคะทางครอบครัวบอกว่าคนที่เอาคลิปไปลงเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยว่าเขาอาจจะไม่ใช่สถานการณ์ปกติคุณไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
ครับ อืม ครับ